ครนะคะที่เลื่อนมาแล้ว1ครั้งค่ะงานจากน้องพลอยพรรณรายกับเพลงวัยรุ่นวัยเรียนแล้วก็สวัสดีทักทายกันที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนกับดิฉันขวัญตาวนิสัมพันธ์ด้วยนะคะรับหน้าที่ต่อจากดีเจไฮโซโบใหญ่ดีเจทัพพลอยนะคะอยู่ด้วยกันต่อค่ะไปจนถึง 12 นาฬิกาค่ะแล้วก็แนะนำเพลงกันต่อเนื่องนะคะหลังไมค์วันนี้น้องหนิงรับสายแล้วก็น้องอ้นคุมเสียงค่ะ 024411033 024411034 ค่ะส่วนข้อความทาง SMS นะคะ 4264777 ก็ยังคงทักทายกันเข้ามาได้เหมือนเดิมวันนี้จริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครจะมีโรงเรียนหลายแห่งนะคะจำนวนประมาณ300กว่าแห่งเนี่ยเปิดเทอมกันนะคะ6 ธันวาคมค่ะแต่ว่าในบางพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมสูงประมาณ90กว่าโรงเรียนเนี่ยนะคะก็ยังอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนอาจจะไปเปิดเทอมนู่นเลย13 ธันวาคมนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าการเปิดเทอมล่าช้าแบบนี้เนี่ยเหตุผลจากน้ำท่วมนะคะก็ต้องมีการทำการสอนชดเชยกันด้วยนะคะมีทั้งช่วงเย็นวันธรรมดาแล้วก็รวมถึงการสอนชดเชยในวันหยุดด้วยนะคะเพื่อที่ว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนหนังสือหนังหากันทันตามกำหนดปิดเทอมแล้วก็เปิดเทอมในครั้งหน้านั่นเองค่ะ 10 นาฬิกากับอีก19 นาทีค่ะเรื่องราว การเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ต้องใส่ใจนะคะมุ่งมั่นเก็บความรู้ทางวิชาการ เพื่อที่ว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วจะได้ประกอบวิชาอาชีพกันต่อไปค่ะ เพราะชีวิตนี่จริงๆไม่ได้มีเพียงแค่ในสถาบันการศึกษานะนอกสถาบันการศึกษาเราก็ยังมีโรงเรียนชีวิตด้วยนะคะเหมือนกับเรื่องของความรักเนี่ยเราก็ต้องกอบเก็บประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้จะได้ไม่ต้องพลาดแล้วพลาดซ้ำค่ะ
วิธีลืมเขาจะเข้าโรงเรียนที่ไหน ถึงจะทำใจ ให้ลืมเขาได้ สนิท ผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาในชีวิต สอนวิชารักจนฟังจิต แล้วก็ไปทำทิ้งไป น้ำตาที่ไหล เกิดจากหัวใจที่เหงา รักเรียนชั่วคราวก็สอบผ่านได้โดยง่าย เมื่อเขา